ถังน้ำบ้านใครไม่เคยทำความสะอาดเลย มีตะกอนสกปรกแบบนี้ บ้านผมอยู่มา ห้า ปีนะครับ ไม่เคยทำความสะอาดเลย วันนี้จะมาแชร์ไอเดียทำความสะอาดด้วยสายยางนะครับสำหรับบ้านใครที่ถังน้ำอยู่ในบ้านไม่สามารถเปิดวาล์วตรงนี้ได้ เริ่มจากเตรียมเก้าอี้นะครับ แล้วก็ถังรองน้ำเอาไว้ เราจะใช้วิธีการลักน้ำนะครับ ใช้สายยางเนี่ยดูดเศษตะกอนออกมา ให้เราหาไม้ยาวๆนะครับ มารัดปลายสายยางแบบนี้ เพื่อเวลาที่เราคุมปลายสายยางดูดเศษเนี่ยเราจะทำได้ง่าย มาเริ่มขึ้นเก้าอี้ที่เราเตรียมไว้แล้วก็เสียบสายยางเข้าไปในถังแบบนี้ได้เลย นี่ครับเวลาดูดเราจะใช้ปลายสายยางเนี่ยสายไปสายมาดูดฝุ่นพวกนี้ออกไป ส่วนด้านปลายอีกฝั่งเนี่ยก็ใส่ถังรองน้ำทิ้ง โดยเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับในการดูดน้ำออกมา นี่น้ำออกมาแล้ว แล้วเราก็ทำการดูดตะกอนออกมาได้เลยนะครับ ใช้ปลายสายยางเนี่ยค่อยๆ ดูดออกมาเรื่อยๆสำหรับน้ำประปาบ้านผมผ่านมา ห้า ปี มีตะกอนเพียงแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะ นี่เลย ตะกอนก็จะค่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆ นี่เลยครับเป็นสาเหตุที่เครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าฝักบัวของเราเนี่ยอุดตัน นานๆทีก็ลองขึ้นไปส่องดูบ้างนะครับ ถ้ามีเยอะเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ดูดออกมานี่เลยครับ ดูดแป๊บเดียวก็ถือว่าสะอาดแล้วก็จะมีคราบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ช่างมันนะฮะ เพราะว่าผมรีบไปกินตีน้อยนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ตามด้วยปิดฝาถังก็เป็นอันเสร็จงานเรียบร้อยสำหรับน้ำที่ดูดออกมาเนี่ยอย่าไปเทลงท่อระบายน้ำนะครับอย่าไปตันท่อนำไปรดต้นไม้เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ บ้านส่วนมากถังน้ำเนี่ยจะอยู่ในบ้านนะครับ ไม่สามารถเปิดท่อตรงนี้ได้บ้านผมนี่ก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นห้องเครื่องมือช่างสำหรับผม DIY by Topping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ